มิตรภาพเราควรที่ต้องเลือกอัพอันไหนก่อนให้คุ้มค่า เพื่อที่เราจะสามารถแลกของตามที่เราต้องการได้ และการหาใบรับรองมิตรภาพหาได้จากไหน สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม LORDNINE Infinite Class Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถามหรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่าง เติมเกม Dragonica Origin ในราคาถูกกว่าเติมเองได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไวเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มอีก 1 แพ็คแถม Richman Coin ไว้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีที่ Richman Shop เมนูมิตรภาพถือว่าเป็นหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับในการเล่นเกมนี้ เพราะยิ่งเราอัปเกรดขั้นก็จะสามารถซื้อของที่มีระดับสูงได้ ในร้านค้ามิตรภาพเขาจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับค่ามิตรภาพ โดยค่ามิตรภาพที่เราจะสามารถอัปเกรดขั้นได้ สูงสุดจะอยู่ที่ขั้นที่ 5 แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการอันไหนในการปลดล็อกร้านค้า เขาก็จะมีนักธนูเดลิเจียน มีสถาบันลินดิส อันที่ 3 อัสซาม ฮิสซาน อันที่ 4 เซอร์บิต อันที่ 5 นะครับ สงคราม ศาสนา เซราสถ้าเราไปถึงขั้น 5 ได้ ในการเพิ่มระดับมิตรภาพก็จะได้รับเหรียญตาของมิตรภาพอันนั้นๆ เราสามารถดูข้อมูลสินค้าได้ ที่มันจะมีความแตกต่างกันก็คือตรงนี้เลยครับ มีของที่เราจะสามารถซื้อได้ในทุกๆวันแบบนี้ อย่างอันแรกนักธนูเดลิเจียนที่เราจะซื้อได้ก็คือผลพลอยได้ในห้องทดลองผูกมัดนะครับ ซื้อได้ 10 ครั้งต่อตัวละครทุกวัน อันที่ 2 จะเป็นคัมภีร์ห้องทดลองลับ อันนี้จะเอาไว้ลง dungeon นะ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากเพื่ออยากจะไปลงห้องทดลอง ตีมอนที่มีระดับเลเวลอีกแบบหนึ่งและก็ได้ลุ้นสะเก็ดหินเคลื่อนที่ห้องทดลองลับจากตรงนี้ด้วยนะครับ และเมื่อเราปลดถึงขั้นที่ 3 อันนี้เราจะสามารถซื้อชุดสีฟ้าของอุปกรณ์หนังสัตว์ได้ก็ทุกส่วนเลย ถ้าถึงขั้นที่ 4 เราจะสามารถซื้อหินอัปเกรดเครื่องประดับ อันนี้จะซื้อได้ต่อสัปดาห์นะ 30 ก้อนด้วยกัน ถ้าถึงขั้น 5 เราจะสามารถซื้อชุดสีม่วงของเซตหนังสัตว์ได้ และก็จะมีผานะสีฟ้า รวมถึงตาของนักธนู และยังมียาลับฟื้นฟูการต่อสู้ ส่วนถ้าเป็นอันที่ 2 ของที่มีให้ซื้อนะครับ ขั้นที่ 1 จะเป็นสารเร่งปฏิกิริยา แปรธาตุซื้อได้ 10 ครั้งต่อตัวละคร ขั้นที่ 2 จะสามารถซื้อน้ำมันล่าสัตว์ประหลาด อันนี้จะเป็นน้ำยา buff นะครับ โจมตี monster ทั่วไปบวก 5% ซื้อได้100 ครั้งหรือ100 ขวดต่อสัปดาห์ แล้วก็จะมีน้ำมันล่าพวกชั้นยอด สามารถตี monster ชั้นยอด ซื้อได้ 50 ครั้งต่อสัปดาห์ ส่วนขั้นที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเซตอุปกรณ์ผ้า พวกอุปกรณ์ผ้าเนี่ยสีฟ้ามีหมดเลย และขั้นที่ 4 จะเป็นกล่องเซลล์เพาะเลี้ยงนะครับ ซื้อได้ 10 ครั้งต่อสัปดาห์และต่อตัวละคร ขั้นที่ 5 จะเป็นอุปกรณ์สีม่วงเซตผ้านะครับ และก็จะมีผานะ อันสุดท้ายจะเป็นยารับฟื้นฟูพลังเวทนะครับฟื้นฟู SP 1,000 cooldown 2 นาทีด้วยกัน ส่วนอันที่ 3 ในร้านค้ามิตรภาพ เขาจะมีร่องรอยแห่งอาณาจักรล่มสลาย ซื้อได้ 10 ครั้งต่อตัวละครทุกวัน เป็นไอเทมที่ใช้ในการสร้างนะครับ ต่อมาจะเป็นคัมภีร์สุสานไทลิสโอซาซื้อได้ 5 ครั้งต่อสัปดาห์ ขั้นที่ 3 ของร้านค้าอัสซัมจะเป็นอุปกรณ์หนังสัตว์ และขั้นที่ 5 กระโดดมาเลยนะ อีกทีหนึ่งก็คือขั้น 5 จะเป็นอุปกรณ์สีม่วง แล้วก็จะมีพวกยาลับภูมิคุ้มกันสถานะผูกมัด หินถลุงเครื่องประดับแห่งโชคชะตา ระดับหายาก ส่วนร้านค้าอันที่ 4 นะครับก็จะเป็น service ที่เราจะซื้อได้ก็จะมีโอมืดมิดนะครับแค่เราปลดขั้น 1 ซื้อได้ 10 ครั้งต่อตัวละครทุกวัน ขั้น 2 จะเป็นกล่องเลือกหินลับมีดนะครับซื้อได้ 50 กล่องต่อสัปดาห์ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ผ้าสำหรับขั้น 3 ส่วนขั้นที่ 4 จะเป็นหินถลุงออฟอุปกรณ์ และขั้น 5 ก็จะเป็นเซตผ้าสีม่วง ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นยาลับเร่งความเร็วในพริบตานะครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 20%ด้วยกัน และส่วนอันสุดท้ายหรือร้านค้าสุดท้าย ขั้นที่ 1 สามารถซื้อได้เลยก็คือวิญญาณที่ได้รับการชำระล้างแบบผูกมัด เป็นไอเทมในการสร้าง ขั้นที่ 2 จะเป็นคัมภีร์แดนมรณะซื้อได้ 5 ครั้งต่อสัปดาห์ และขั้นที่ 3 จะเป็นอุปกรณ์โลหะ พวกนี้ก็จะเหมาะกับสายระยะประชิด ขั้นที่ 4 จะเป็นหินอัปเกรดเครื่องป้องกัน และขั้นที่ 5 ก็จะเป็นอุปกรณ์โลหะสีม่วง ส่วนอันสุดท้ายจะเป็นยาลับแห่งการกลายเป็นหิน เมื่อเราเห็นแบบนี้แล้วในการที่เราจะเลือกอัปเกรดก็จะมีความสำคัญแบบมากๆ ถ้าเราจะเน้นไปทางการฟาร์ม monster แบบปกติ การที่เราเลือกอัพอันที่ 2 ก่อนก็จะมีความสำคัญ เพราะเราจะสามารถซื้อน้ำยา เพิ่ม buff damage ต่อ monster ทั่วไปได้ และใครที่เล่นเป็นสายเวทอยู่แล้วนะครับก็จะค่อนข้างคุ้มเลย เพราะอุปกรณ์เซตผ้าก็จะเป็นเซตฟื้นฟู MP มีพลังป้องกันเวทป้องกันระยะใกล้นะครับป้องกันระยะไกล ถ้าเรารีบทำให้ถึงขั้น 5 ได้นะครับก็จะได้อุปกรณ์สีม่วงทำให้เพิ่มค่า status ไปบวกไปใส่ แล้วก็ยืนชนมอนได้ ที่สำคัญไปกว่านั้นถ้าเราถึงขั้น 4 กล่องเซลล์เราจะซื้อได้ 10 กล่องในทุกๆ สัปดาห์นะครับต่อตัวละครด้วยโอ้โหเรียกได้ว่าเดือดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับกล่องนี้ ถ้าถามว่ามีประโยชน์ยังไง มีประโยชน์แบบมากๆ เพราะเราจะได้ทำลูกน้องไม่ว่าจะเป็นการผูกมิตร หรือจะทำในส่วนอื่น มันมีความสำคัญที่เราต้องใช้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับฉะนั้นเชียร์ให้อัพอันที่ 2 ก่อน แต่ในกรณีที่เราจะลงดันแบบพิเศษเราสามารถไปอัพอันแรกก่อนได้นะครับเพราะว่าเป็น dungeon ในช่วงเริ่มต้น ถ้าเราอัพถึงขั้นที่ 2 ปุ๊บก็จะสามารถซื้อได้ 5 รอบต่อสัปดาห์ใช่ไหมจะเป็นห้องทดลองแบบนี้นะครับก็จะมีทั้งบอส monster แบบพิเศษที่เขาจะ drop อุปกรณ์ drop ของเราสามารถฟาร์ม โดยที่คนอื่นอาจจะไม่ค่อยฟาร์มในจุดนั้นๆ จุดที่เราไปได้เลยนะครับถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่คุ้มค่าแบบมากๆ แต่ถ้าเราจะไปลง dungeon ลับพิเศษอย่างสุสานใต้ดินอะไรพวกนี้นะครับแน่นอนมันจะเป็น dungeon late game ในการที่เราไปลงก็เลยจะมีความยากมากกว่า ฉะนั้นถ้าเราเลือกอัพถ้าจะเน้นแค่อุปกรณ์สวมใส่เราเล่นเป็นสายตีไกลก็ให้เล่นเซตหนังสัตว์นะครับแต่ถ้าเราเล่นเป็นสายตีใกล้อย่างดาบโล่ โล่ลบก็ให้เลือกอันล่างก็ได้ อันนี้ก็จะได้อุปกรณ์ตามที่เราต้องการสำหรับเซตโลหะ แต่ถ้าเราไม่ได้ซีพวกอุปกรณ์สีม่วงอยู่แล้วนะครับ ก็ไปอัพอันที่ 1 หรืออันที่ 2 แต่อันที่2เนี่ยอย่างที่เกริ่นนะครับก็จะค่อนข้างคุ้มตรงที่เราจะได้กล่องเซลล์เพาะเลี้ยง หรือถ้าเราจะเน้นแค่ลง dungeon ก็ให้อัพอันที่ 1 ถึงเลเวล2อัพอันที่3นะครับถึงเลเวล2แล้วก็มาอัพอันที่5นะครับถึงเลเวล2หรือขั้น 2 แค่นั้นก็ได้เหมือนกัน โดยในการอัพเลเวลพวกนี้ต้องใช้ใบรับรองมิตรภาพนะครับ ซึ่งใบรับรองมิตรภาพเราจะหาได้จากไหน โดยพื้นฐานแล้วก็จะมีได้รับจากภารกิจ เวลาเราไปทำภารกิจเนี่ยเราก็จะได้รับใบรับรองมิตรภาพมาวันละ 150 1 ภารกิจอ่ะจะได้ 15 เราต้องพยายามทำ quest ประจำวันตรงนี้นะครับให้ครบ 10 ภารกิจต่อวันก็จะได้ 150 แต่เราอยากจะหาเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ก็จะมีพวกภารกิจหลักที่พอจะได้รับได้บ้าง แต่อาจจะไม่ได้เยอะนะ อาจจะมี 20 15 อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้รับมาด้วยเหมือนกัน นอกเหนือไปกว่านั้นนะครับ ก็จะมีให้เราลงหอ อันนี้ก็จะได้รับนะครับ คือใบรับรองมิตรภาพอ่ะจะได้น้อย ฉะนั้นในการอัพหรือเลือกอัพในช่วงแรกเนี่ยก็จะมีความสำคัญแบบมากๆ แต่ก็จะมีได้รับเพิ่มเติมนะครับ ในกรณีที่เราเติม อันนี้ก็จะได้ใบรับรองมิตรภาพถึง 100 อันด้วยกันสำหรับแพ็กเกจพวกนี้นะครับ บางแพ็กเกจเราสามารถซื้อได้ 2 ครั้งด้วยกันนะ ต่อสัปดาห์ด้วยนะครับ อย่างแพ็กเกจพวกนี้ ถ้าใครอยากอัปเกรดเลเวลมิตรภาพแบบไวๆ สามารถไปจัดแพ็กเกจพวกนี้ในทุกๆ สัปดาห์ได้เลย ฉะนั้นสำหรับใน part นี้ผมก็มาพูดถึงเกี่ยวกับร้านมิตรภาพประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าอัพอันไหนคุ้ม ส่วนตัวผมเชียร์ให้อัพอันที่ 2 ถ้าเราเล่นนักเวท แต่ถ้าเราเล่นสายตีไกล damage โหดๆดาบยักษ์ก็สามารถใส่เซตหนังสัตว์อัพอันแรกไปก่อนได้นะครับเพื่อที่เราจะได้ลงดันได้ด้วย หรือถ้าเราจะเน้นลงดันอย่างเดียวก็อัพ 1 3 5 เพื่อปลดล็อกใบดันก็ได้เหมือนกันให้ถึงขั้น 2 ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเน้นอุปกรณ์ หรือเน้นอะไรนะครับการเลือกอัพอันนี้จะมีความสำคัญมากเลยนะสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ